บางพระสูตรสอนว่าจะหลุดพ้นต้องศึกษาขันธ์ห้า บางพระสูตรบอกว่าจะหลุดพ้นต้องเห็นไตรลักษณ์ บางพระสูตรบอกว่าจะหลุดพ้นต้องรู้แจ้งอริยสัจสี่ แล้วที่ถูกต้องหาก จะหลุดพ้นต้องรู้อะไรขอรับอาจารย์ครับ
รู้ทุกอย่างนั่นแหละ ทุกอย่างเนี่ยต้องรู้หมดนั่นแหละ พระสูตรที่บอกว่าต้องรู้แจ้งอริยสัจสี่นะ คำว่ารู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ยเป็นจุดสมบูรณ์ของคำว่าหลุดพ้นนะ ในรายละเอียดของการศึกษาพุทธศาสนาในเชิงลึกจริงๆเนี่ย ความหลุดพ้นเนี่ยมันจะมีการหลุดพ้นสองส่วน หลุดพ้นสองส่วน ส่วนแรกคือ จิตหลุดพ้น เพราะสิ้นตัณหา แล้วจิตนั้นเข้าถึงฐานะของความเป็นวิสังขารหรือระงับสังขาร เมื่อจิตหลุดพ้นเพราะสิ้นตัณหาเนี่ยในส่วนสิ้นตัณหาส่วนสำคัญเนี่ย จะสิ้นได้เพราะการเข้าถึงความรู้ ส่วนเดียวเลยคือรู้แจ้งทุกขอริยสัจ รู้แจ้งทุกขอริยสัจเนี่ยครอบคลุมเขตความรู้เรื่องขันธ์ทั้งห้า นะ ความรู้เรื่องขันธ์ทั้งห้าเนี่ยถ้ารู้แจ้งจริงๆในเรื่องขันธ์ทั้งห้าก็จะเห็นกฎของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตน ที่มีอยู่กับขันธ์ทั้งห้า ที่มีอยู่กับโลกเพราะขันธ์ห้าถ้ารู้แจ้งแล้วเนี่ยก็จะรู้แจ้งโลกเลยเพราะขันธ์ห้าคือโลก ถ้ารู้แจ้งขันธ์ห้า ทุกแง่มุมเข้าใจกระจ่างทุกแง่มุมต้องเห็นได้ว่าขันธ์ห้าเป็นของไม่ใช่เรา ไม่มีเราในขันธ์ห้าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา รู้ว่าขันธ์ห้าเป็นสิ่งเกิดแล้วดับรู้ว่าขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวน การรู้แจ้งขันธ์ห้าจะเจอกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในนั้นเสร็จแล้วกับการรู้แจ้งขันธ์ห้า และการรู้แจ้งขันธ์ห้าเนี่ยทำให้เกิดคำว่าเบื่อหน่ายในขันธ์ทั้งห้า หมดความเยื่อใย ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าก็หมายถึงเบื่อโลกได้ด้วยเพราะขันธ์ห้าคือโลก เบื่อหน่ายขันธ์ห้าเบื่อโลกหมดเยื่อใยในโลกหมดความต้องการในโลกก็สิ้นตัณหาในโลกเนี่ยหลุดพ้นได้ เพราะรู้แจ้งขันธ์ห้า และการรู้แจ้งขันธ์ห้ารู้แจ้งโลกเนี่ย ก็คือรู้แจ้งทุกขอริยสัจ ในการศึกษาเรื่องอริยสัจเชิงลึกละเอียดนะทุกขสัจครอบคลุมเขตความรู้เรื่องขันธ์ทั้งห้านะ แต่ถ้าศึกษาตื้นๆทุกขสัจก็อาจจะเข้าใจว่าคือความรู้สึกทุกข์ไป นั่นคือตื้นนะต้องศึกษาให้ลึกหน่อยจะรู้ว่าเขตความรู้ชั้นรู้แจ้งทุกขอริยสัจนั้น หมายถึงต้องรู้เรื่องขันธ์ทั้งห้าด้วยจึงชื่อว่ารู้แจ้งทุกขอริยสัจ ดังนั้นเมื่อรู้แจ้งทุกขสัจก็คือรู้แจ้งโลกรู้แจ้งขันธ์และทำให้สิ้นความต้องการทุกสิ่งในโลกได้ จิตสิ้นตัณหาอุปทานได้หลุดพ้นได้ พอสิ้นตัณหาอันนี้คือข้อหนึ่ง กับคำว่า รู้แจ้งอริยสัจทั้ง4ประการเนี่ยถ้ารู้แจ้ง4ประการเลยก็เรียกว่าเข้าถึงความหลุดพ้นครบถ้วนทั้งสองส่วนเลยอีกส่วนหนึ่งคือ สิ้นอวิชชา สิ้นอวิชชาใช้คำว่าปัญญาหลุดพ้น สิ้นตัณหาใช้คำว่าจิตหลุดพ้น สิ้นอวิชชาใช้คำว่าปัญญาหลุดพ้น เข้าถึงความหลุดพ้นทั้งสองส่วนจิตก็หลุดพ้นปัญญาก็หลุดพ้น เข้าถึงความหลุดพ้นแล้วแลอยู่ สองส่วนเข้าถึงแล้วแลอยู่ นั้นการศึกษาในเชิงละเอียดจริงๆเนี่ย เมื่อใดก็ตามใครรู้แจ้งอริยสัจสี่ครบคนนั้นจะหลุดพ้นสองส่วนคือจิตก็สิ้นตัณหา ภาวะทางปัญญาก็สิ้นอวิชชา นะการรู้แจ้งอริยสัจจะได้มาซึ่งความหลุดพ้นสองส่วน การรู้แจ้งขันธ์ห้าอย่างเดียวจะได้ความหลุดพ้นส่วนเดียว คือสิ้นตัณหาจิตกลายเป็นวิสังขารได้ การรู้แจ้งไตรลักษณ์ การรู้แจ้งไตรลักษณ์ เกิดขึ้นเพราะการรู้แจ้งขันธ์ห้านั่นแหละ พอรู้แจ้งขันธ์ห้าก็จะ เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นของไม่ใช่เราไม่เที่ยงเป็นทุกข์เลยเบื่อหน่ายขันธ์ห้าเบื่อหน่ายโลก นั้นคำว่าหลุดพ้นจริงๆต้องเห็นไตรลักษณ์ที่มีอยู่กับขันธ์ห้านั่นแหละ จึงหลุดพ้นดังนั้นบางครั้งพระองค์กล่าวถึงว่า เมื่อเห็นความเห็นธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาโดยแก่กล้าเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจดอย่างบางครั้งทรงตรัสแบบนี้ว่าเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เห็นอนัตตาโดยแก่กล้าเนี่ยย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจดนี่คือหลุดพ้นได้เพราะเห็นแง่มุมของไตรลักษณ์ที่มีอยู่กับสังขารทั้งหลายสิ่งทั้งปวง บางครั้งก็ตัดแบบนี้บางครั้งก็ตัดว่า หากใครต้องการหลุดพ้น นะ ต้องการปฏิบัติเพื่อได้มาซึ่งความหลุดพ้นคนนั้นต้องตามศึกษาขันธ์ทั้งห้า ได้มาซึ่งความหลุดพ้น อันนี้ก็จะเป็นพระสูตรแบบนี้กับอีกข้อหนึ่ง การหลุดพ้นที่สมบูรณ์ทั้งสองส่วนจะหลุดพ้นได้เพราะ เห็นแจ้งแทงตลอดอริยสัจทั้งสี่ประการ นี่ก็คือเป็นอย่างนี้ดังนั้นคำตรัส บางครั้งรู้แจ้งไตรลักษณ์รู้แจ้งขันธ์รู้แจ้งอริยสัจเนี่ยถึงจะตรัสในมิติต่างกัน แต่ใน ความหลุดพ้น นะ ก็จะ ทำให้หลุดพ้นได้ทั้งสามลักษณะอยู่ดีนั่นเองนะ